ครับเป็นลาน ศิลปะดนตรีเพลงและก็ งานจิตอาสาครับ
ครับ
ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านมาเยี่ยมให้กำลังใจเด็กๆครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านภูลชัยใหญ่ปางแก้วครับผมถามความรู้สึกท่านหน่อยครับท่านเอาเครื่องเสียงมาช่วยด้วยวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ อ๋อครับก็ดีใจครับที่มีส่วนร่วมให้กำลังใจและก็ให้ลูกหลานของเรามีความคิดความอ่านและก็สามารถพัฒนา
อืม อืม
การศึกษาในพื้นฐานของเด็กเยาวชนของเราเป็นเบื้องต้นนะครับในส่วนนี้
ครับผมครับครับผมครับครับท่านลุงยักษ์ครับหรือท่านศาสนาจารย์จรัญนะครับครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับครับ
ท่านอาจารย์มาเห็นเด็กๆเป็นไงครับ
รู้สึกว่า ดีใจครับ
โอ
เป็นวันแรกที่อยู่ของผมเนี่ยผมเดินมาก็เห็นโดยที่ไม่นัดหมาย
้
มาเห็นแล้วก็รู้สึก มีความ ยินดีและปลื้มนะครับที่ท่าน
อืม
ได้จัดกิจกรรมสำหรับน้องๆ
ครับผม
ก็มาเห็นแบบนี้แล้วในอนาคตข้างหน้าก็ขอ เป็นผู้หนึ่งที่จะร่วมส่งเสริมกิจกรรมของลูกหลานต่อไปครับยินดีครับเป็นโครงการที่ดีมากครับ
ครับผมขอบคุณท่านมากครับขอบคุณท่านมากครับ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 
ครับ ครับ
ก็คงจะมาถึงอาจารย์ปูครับเมื่อกี้ก็ให้ข้อแนะนำในเรื่องของศิลปะไปแล้วนะครับอาจารย์ปู มีอะไรจะฝากลูกๆอีกครับผม
ครับ ก็ คือ อยากให้ฝึกตั้งแต่เด็กนะครับ เรื่องของศิลปะ
อืม
คือหมายความว่าถ้าเราฝึกไว้ตั้งแต่เล็กๆเราก็มีความละเอียดอ่อนในหัวใจก่อน
อืม อืม อืม
หมายความว่าการฝึกลายเส้นหรือว่าการฝึกเขียนภาพเนี่ย
อืม
คือเราใช้สมาธิกับตรงนั้นได้
ครับผม
เราจะตอบปัญหาทุกโจทย์ได้
อืมครับผม
นะครับ ครับผม
ครับครับขอบคุณท่านมากครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ เดี๋ยวถามลูกๆก่อนชื่ออะไรลูก
ชื่อเด็กชายเอกลักษณ์มุนตลาดครับ
กำลังวาด เอกเด็กชายอะไรนะ
เอกลักษณ์มุนตลาดครับ
น้องลุงใช่ไหมครับ
ครับ
ครับเนอะ อีกคนหนึ่งกำลังโอ้กำลังตั้งใจมากเลยคนนี้ครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาชื่ออะไรลูก
ชื่อเด็กหญิงอมรรัตน์ พลาดอิน
วาดรูปอะไรครับ
วาดรูปได้
ได้
ระบายสีค่ะ
ระบายสีนะโอ้ยคนนี้วาดรูปช้างโอ้
จะอยู่อีกนานไหม
โอ้ครับผมสักพักครับผม ครับ
ผมกลับบ้านแล้วก็มีของท่านหลวงอายุเด็ก
โอ้ โอ้ครับขอบคุณมากขอบคุณมากพวกเราปรบมือขอบคุณท่านด้วยครับ ขอบคุณครับ
มีมือขอโทษ